สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม วันนี้ไม่รู้จะทำเมนูอะไรครับ เห็นไข่เหลือสี่ฟองครับ เหลือสี่ถึงห้าฟองเลย นี่แหละ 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 ดูฮะ น่ากินไหมฮะ <laughs> ก็ใส่หัวหอม หอมหัวใหญ่ที่เหลือจากเมนูเมื่อวานนะ นี่ครับ กลิ่นความหอมของไข่เจียวนี่ออกมาเลยฮะ นี่ กลับข้างมาอีกข้างหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ น่ากินบ่ น่ากินบ่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ FC ครับ เป็นตาแซ่บบ่ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม ชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้อร่อยแน่ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม